ค่ะแม่ของอาปา
อืม
ตายหนูก็ถามว่าทำไมต้องตายด้วย
กลัวเสียงไม่เข้า
เออค่ะแม่ก็เลยอธิบายสั้นๆว่า คนเราเกิดมาทุกคนเกิดมาแล้วก็ต้องตาย ตายเป็นยังไงคะอะไรเงี้ยหนูก็ถามแล้วทำไมต้องตาย
อืมตอนนั้นสามสี่ขวบเองมั้งเนาะ
พอพอตอบอย่างนี้ สองขวบไม่ถึงสองขวบเต็มเลยขวบแปดเดือนที่อาม่าอาม่าเสียหนูถามว่าอาม่าเป็นอะไรบอกตายไปแล้วตายเป็นยังไงคะ
สอง
แม่ก็ตอบง่ายๆว่าก็ตายแล้วก็จะกินไม่ได้พูดไม่ได้เดินไม่ได้ หนูก็ร้องไห้แล้วก็ถามต่อว่าแล้วทำไมถึงต้องตายคะ
ค่ะ
อืมแม่ก็เลยบอกว่าพอเราเกิดมาก็ต้องตาย เกิดมาแล้วต้องตายหนูก็เลยถามต่อหนูไม่ได้ถามหนูจะจะบอกว่าหนูไม่อยากเกิดไม่อยากตาย เป็นคำที่คมมากสำหรับเด็กขนาดนั้นคิดได้ยังไง
จริง
หลายๆคนโตแล้วยังพูดแค่ว่าไม่อยากตาย
นะคะ
แต่หนูกลับบอกว่าไม่อยากเกิดและไม่อยากตาย เป็นอะไรที่แบบทึ่งอะค่ะ ก็หวังว่าหนูคงจะได้ปฏิบัติธรรมและบรรลุดี